ถ่ายเลยบ่ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องเต่าซ่าพาเพลินนะจ้า มื้อนี้เฮาสิมากินซีฟู้ดทะเลนะจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องอันปันนำเด้อจ้า เฮามากินกันเลยเด้อจ้า
แนวกินนั้นเอากระบอกไป กระบอกหอย
หอยบ่มีกลิ่นคาวเด้อจ้า ช่วงนี้โควิด ยามเฮาสิออกไปทางนอก เฮาต้องใส่แมสนำเด้อจ้า อย่าลืม เอ๊ะ
ไม่น่า
ลืม
ไปเลย โอ้ มันก็สุกเด้อจ้า นี่ก็เว้าไป
ปลาหมึกบ่มีกลิ่นคาวเด้อจ้า
โซ่น้ำยำ แซ่บบ่นะ
ปลาหมึกกรอบกรอบเด้อจ้า นี่จ้า ปลาหมึก ปลาหมึกสายจ้า
จัดว่าเด็ดจ้า แต่ว่าเพิ่งผัดเลย
ไม่โคตรสุดยอดแท้
แซ่บบ่นะ
แซ่บจ้า
หอยแซ่บบ่ คือว่ากินกุ้งชอบตัวเนี้ย กุ้งสดบ่
โอเค จะลอง
กุ้ง
บ่แซ่บ
อูบน้ำเลยลูก ไม่ค่อยกิน
หยอกหยอกจะคอ
นี่เฮามีด
น้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อจ้ะแซ่บๆจ้ะ โอ้โห มันกุ้งแตกใส่บักแตงเลยจ้ะนี่จ้ะ เหลืองๆเลย
ใช่ไหม
เดี๋ยวตำ
น้องอันปันอร่อยไหมคะ มันจัดว่าอะไรคะ
เด็ดค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะสีเขียวเลย
จัดว่า
เด็ด
เด็ดมากไหมคะ
มากมากเลยค่ะ
<laughs>
เอานี่ไงกุ้งค่ะ
แกะเปลือกด้วยสิคะ
จะแกะ
แล้วหนูไม่ชอบแกะเปลือก
ชอบค่ะแล้วกินตรงนี้ค่ะ
ปั๊ม คือของทุกอย่างมันสดจริงๆค่ะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
กุ้งตัวโตๆค่ะ
ใช่ค่ะอยู่ในคลิปมันจะไม่ตัวโตนะคะแต่ว่าตัวจริงโตมาก
อย่าลืมกด แชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอันปันในเด้อค่ะ
นี่จ้ากุ้ง น้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ้ะ
โอเคไป
กุ้งหวานหวานนะจ๊ะบ่ข้าวบ่อีหยังเลยจ้ะบ่มีกลิ่นน้ำจ้ะ หวานกรอบเลย
กุ้งป่าไปสัก
กุ้งสะดุ้งนะจ๊ะนะ นี่จ้ะปลาหมึก ปลาหมึกจ้ะ
ต้องแกงกันเล็กน้อยยังอย่างนี้เข้าง่าย
นี่จ้ะหนวดปลาหมึกฉีกยากได้เขาใช้ราคาจ้ะ นี่จ้ามอง
หนูแกะกุ้งแล้ว
ปลาหมึกกรอบมากเลยนะจ้ะ
บอกเขาเรียกเสียงเขาว่า คันเขาว่ากันมันแซ่บมันกรอบมันอะไรนะ
ปลาหมึกนี่เราเอาไปแช่น้ำแข็งนำเด้อจ้ะเพื่อความกรอบจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวเปรี้ยวเลยจ้ะ จังว่าน้องอันปันเฮ็ดหน้าเปรี้ยวๆเลยจ้ะนะโคตรเปรี้ยวเลยจ้ะ แต่ก็แซ่บจ้ะ
เอาน้ำเลย
สดทุกอย่างเนาะปั่นหอยกัดสด
จ้ะ ปลาหมึกโตใหญ่แล้วก็กรอบๆแบบอุ้ยแซ่บบักคักเลยจ้ะนี่จ้ะหอยแครงนะจ้ะ อุ้ยสดนะคะหวานหวานโซสด จ้ะ ที่สำคัญกรอบบักคักเลยนะจ้ะจ้ะบักแตง แล้วก็กรอบกับหวานก่อนจ้ะ
มาแรงวันเนี่ย
กุ้งจ้ะ เพื่อนๆเห็นบ่จ้ะมันกุ้งแบบอยู่ในหัวมันแบบมันคือมีมันกุ้งบักหลายเลยจ้ะ แบบบ่อยากมาใส่น้ำจิ้มเลยจ้ะเพราะว่ามันเป็นสีๆจ้ะ นี่จ้าทุกคนเห็นบ่จ้ะพี่ๆทุกน้องทุกคน มันกุ้งมันเด้อจ้ะ
ปั่นไปแมงวันนำ ปั่น ปั่น
อะไร
ว่า เป็นอย่างเดียว ไอ้บอก
แบบกุ้งหวานหวานนะจ๊ะ
ไอ้ไข่กุ้ง
ไป กินแต่เสียงดัง
น้องอันปันจะถ่ายคลิปหลายๆเด้อจ้าให้เหมือนผู้อื่นเพราะว่าน้องอันปันเพิ่งเปิดคลิป บ่ได้โดนเลยจ้ะเพราะว่า
โอ้ก็บ่จักบ่
นี่จ้ะ โคตรใหญ่เลยนะจ้ะเบิ่งจ้ะนี่เห็นปะเนี่ยจ้ะ จ้ะโตใหญ่ไงจ้ะ
เป็นคลิปแล้วเนาะ
แซ่บแซ่บจ้ะนี่จ้ะปลาหมึกตัวใหญ่
ผู้ใดอยากให้น้องอันปันกินหยังให้เบิ่ง ก็แนะนำมาได้เด้อจ้า
ผู้ใดอยากให้น้องอันปันกินเฮเบิ่งแนะนำมาได้เด้อจ้า ผักกระถินหวานๆเด้อจ้าจะกินเฮเบิ่ง
ปิดคลิปแล้วกันละ
เดี๋ยวกินข้าวจ้ะ
ปันขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ คลิปนี้เลย
มื้อนี้น้องอันปันก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะเพราะว่าน้องอันปันเป็นทรงอิ่มๆละจ้ะ มันหลายโพดจ้ะน้องอันปันกินโพดอย่าลืมกดไลค์กด
อย่าลืม
Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า
กำลังใจ
อยากให้น้องเป็นกำลังใจให้น้องอันปันนำเด้อจ้าอยากให้น้องอันปันเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาเด้อจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย